ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมนะครับผมวันนี้บูมน้อยก็เดินทางมาถึงบ้านหมอปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอดีตามจริงบูมว่าจะเดินทางมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าเอ่อเพลียนะครับก็เลยจอดพักที่โรงแรมนะครับผมระหว่างทางมานะครับวันนี้นะครับมาพร้อมกับผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับผมมี ป้าอุ้มนะครับ พี่ตุ๊กเนาะป้าตาพี่ลิซ่านะครับพี่แววพี่นันพี่เล็กพี่เอื้องพี่แดงพี่หยกทุนเกษมนะครับมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับรายชื่อก็จะมีตามนี้เลยเนาะ อ่านะครับบูมน้อยก็มีการแจกแจงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับมีหลายคนนะครับป้าอุ้มก็มีผ้าห่มผืนใหญ่ห้าผืนครับพี่ตุ๊กผ้าห่มผืนเล็กสิบผืนให้พี่ตั้มแจกเนาะพี่ตุ๊กนะครับพี่ตุ๊กหนึ่งเก้าเจ็ดสอง ป้าตาผ้าขนหนูห้าผืนนะครับให้ผู้ป่วยห้าคนนะครับหนึ่งในนั้นก็มีพี่เบิร์ดนะครับสีชมพูเบย อ่าแล้วก็มี พี่ลิซ่านะครับผ้าห่มผืนเล็กห้าผืนนะครับพี่ลิซ่าร็อกเกอร์ของเรานะครับแล้วก็พี่แววนะครับปลาช่อนครึ่งอ่าปลาช่อนหนึ่งโล แล้วก็มีพี่นันขนมผิงห้าห่อกล้วยม้วนห้าห่อนะครับแล้วก็พี่เล็กเบรกแตกสิบห่อนะครับพี่เอื้องผ้าห่มผืนเล็กสิบผืนพี่แดงผ้าห่มผืนเล็กสิบสามผืนพี่หยกผ้าห่มนวมหนึ่งผืนนะครับ นะครับก็วันนี้ขนมาแบบ เต็มหลังรถเลยนะครับอืมก็มีประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอตอนเย็นนี้นะครับพี่น้ำฟ้าก็จะ อ่ามีการไลฟ์สดนะครับผ่านช่องหมอปลาแฟมิลี่นะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูนะครับ พี่โนบินะครับ พี่สละพูดไหนแล้วอยู่พุ่น <laughs> นะครับ เออนะครับเดี๋ยวพี่หมวยไปปิดรถก่อนนะห่อนแห้งพี่น้องครับผม ร้อนมากร้อนมากร้อนมากนะครับผม เฮ้ย ห่อนอิลีห่อนอิลีพี่น้องเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ เมื่อกี้นี่เองนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับอนุโมทนาสาธุบุญนะครับ กับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะครับขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจง มีแต่ความสุขความเจริญนะครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำร่ำรวยๆนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมอพอดีพี่ๆนะครับ ทำงานกันอยู่นะครับผมบูมก็นะครับ จะยังไม่ถ่ายนะครับเพราะว่า บางคนก็ถอดถอดเสื้ออยู่นะครับผมโอเคนะครับผมเจอกันอยู่ในไลฟ์สดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับพี่น้องขอบคุณนะครับ